ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ในแนว overhead อย่างนี้ ใช้งานสะดวกเลยนะฮะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพามารับชมกับเครื่องขัดกระดาษทรายไร้สายตัวใหม่ของทางแบรนด์ osuka นะครับ ตัวนี้มาในรหัส OCWS877-N นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะ อันนี้เป็นตัวแรกของเขาเลยนะครับ เขาเคลมมาว่าขัดเร็ว ลบเนื้อไม้ได้ไวนะครับ ด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับความเร็วรอบได้ถึง 6 ระดับกันเลยนะครับ ตั้งแต่ 8,000 ถึง 12,000 RPM นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะปรับได้ละเอียดนะครับผม เอามาดูข้อมูลด้านเทคนิคนิดนึงนะ
นี้เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน
ขนาดตัวนี้นะครับ ขนาดใบที่เราใส่นะครับ ใบกระดาษทรายก็จะอยู่ที่ 125 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า 5 นิ้วนั่นเองนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่อยู่ที่ 0.94 กิโลกรัมนะครับ แนะนำว่าใช้ได้ตั้งแต่แบต 2 แอมป์ไปจนถึง 5 แอมป์นะ แต่ตัวนี้ผมว่าเหมาะสำหรับการใช้กับแบต 2 แอมป์มาก เพราะว่ามันเบานะฮะ เวลาขัดแล้วมันแจ๋วอะ ผมเปิดให้ดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็เปิดออกมา อันดับแรกก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็ที่ดักฝุ่นนะ ตัวนี้คู่มือกับบัตรรับประกันนะครับ แล้วเขาก็ยังใจดีแถมกระดาษทรายเบอร์ 80 นะครับ P80 ค่อนข้างที่จะหยาบมาให้อีก 1 ใบนะครับผม มาดูเลย ตอนนี้ผมไปลองขัดดูละ อันนี้ผมใช้ แต่ผมขออนุญาตถอดออกนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ภายในของเขานะครับ ตัวนี้จะสวมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็บิดปึ๊บ เนี่ย และนี่คือล็อกนะครับ มันจะมีสังเกตดูนะ ตรงนี้จะเป็นพัดลมตรงนี้นะ เวลาขัดมันก็จะดูดเข้าไปตามร่องของตัวนี้แล้วก็ส่งผ่านไปให้เก็บไว้ตรงนี้นะครับ สามารถเคาะออกได้ตามปกตินะครับ มาดูส่วนประกอบหลักๆก่อนนะ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ สกรีนคำว่า 0 กับ 1 ตัวนี้เป็นซิลิโคนกันฝุ่นได้นะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะออกแบบมาดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นใบพัดแบบที่ผมว่า ตรงนี้ก็เป็นตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแกตัวนี้ขันน็อต 4 ตัวสามารถถอดออกได้แล้วเปลี่ยนได้กรณีที่ใช้ไปนานๆแล้วตีนมันสึก นี่เป็นวิธีใส่แผ่นนะครับ ก็จะดูอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็ขั้วแบตนะครับ ตรงนี้ใช้ได้กับแบต 2 ถึง 5 แอมป์นะครับ แบตใหญ่ใช้ไม่ได้นะ มันจะติดแล้วมันก็หนักเกินไป มันจะยกล้ออย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมชอบมากเลย เมื่อก่อนผมเคยใช้ตัวที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านั้นนะเป็นแบบกดวนๆ ทีนี้มันวนแล้วมันยากใช่ไหมครับ เวลาเราจะใช้งานจริงอ่ะ เราแค่สัมผัสตรงนี้มันก็เปลี่ยนระดับได้ ผมมองว่ามันโอเคเลย แล้วมือก็จะกำอยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็เปิดปึ๊บ ปรับระดับ ปิดระดับนะครับ ปิดเครื่องเงี้ย มันสะดวกสบายมาก แล้วก็จับถนัดมือนะครับ เล็กสั้นขยันซอยกันเลยทีเดียวนะครับ เนื้องานนะตัวนี้ก็จะเป็นยางนุ่มๆเป็นซิลิโคนแบบฉบับของ osuka นะเป็นสีเทาดำนี่ก็เป็นพลาสติก ABS นะครับผม งานตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีนะครับผมว่าการพัฒนาของ osuka เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจากที่ผมเคยใช้ของเขามาก่อนหน้านี้มันก็ ดีขึ้นตามลำดับนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปทดลองขัดมาแล้วนะค่อนข้างที่จะระบายความร้อนได้ดีมากอย่างนี้เลยครับตัวนี้แทบจะไม่ร้อนเลยผมขัดประมาณ15นาทีตรงนี้จับไม่อุ่นเลยจะอุ่นแค่ตัวที่มันหมุนแล้วก็เป็นลูกกระเดื่องทำให้มันหมุนแล้วก็สั่นบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่แบตเตอรี่ให้พี่ๆดูนะพอใส่แบตเข้าไปนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้สวยเลยนะแบต2แอมป์ลงตัวเดี๋ยวผมจะ ทดลอง soft เบอร์หนึ่งให้พี่ๆดูนะ ประมาณนี้นะครับอันนี้เร่ง ระดับนะ โอเค ตัวนี้นะครับ มันจะไม่ได้หมุนอย่างเดียวนะมันสั่นด้วยนะสังเกตดูดีนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับลมออกมาปะทะมือตรงนี้ถือว่าแรงเลยนะครับมันก็จะดูดจากตรงนี้ไปเก็บไว้ในกรองฝุ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมวิดีโอการใช้งานครับผม
อันนี้ผมทดลองขัดนะครับเปิดสวิตช์ใช้ปุ๊บ อันนี้ปรับระดับ เห็นไหมครับ แต่จริงๆมันแรงไปฮะผมคิดว่าเดินเบาๆแค่รอบที่หนึ่งก็พอนะ เดินเบาๆแค่ระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะประมาณนี้นะ ผมจะขัดให้ดูอันนี้ระดับสอง อันนี้เป็นเบอร์120นะครับขัดกับไม้อัดค่อนข้างที่จะหยาบนิดนึงนะ ได้ง่ายมากเลยนะมันน้ำหนักเบานะประมาณนี้ตัวเล็ก อันนี้เป็นขัดข้างล่างอย่างนี้นะครับ ขัดตรงนี้นะครับเป็นการเก็บเหลี่ยมเก็บมุมนะครับเพื่อ ให้มันไม่มี เขาเรียกว่าส้นไม้หรือเสี้ยนไม้นะครับในการปักมือเรานะตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับในแนว overhead อย่างนี้ ใช้งานสะดวกเลยนะฮะ